นี่ลองเอาตัวเดิมมา แกะแล้วก็ลองขัดหน้า contact ดูนะครับ ก็เห็นว่ายังพอใช้งานได้นะเพราะว่ารอย contact เดิมมีรอย arc หน่อยนะครับลองมา test ดูนะครับ นี่ครับก็คือมันยังทำงานได้อยู่ยังติดนะครับ นี่ครับกรณีที่มันตัด ต่อ แต่หน้า contact จะมีรอย arc แล้วนะครับ ก็อาจจะใช้งานได้ไม่ค่อยเต็มที่ครับ แต่ใช้เป็นตัวสำรองได้พอได้อยู่นะครับ